<laughs> มันไม่ได้ โอเคไอ้ โยกไม้บ้า <laughs> เพื่ออะไรเนี่ย โอเคได้ไปได้ตีด้วยค่อนข้างแจบจัด ลองดักก็ดิเผื่อโดน โอ้โหโดนเฉยบอกเลยว่าไม้เนี่ยคือความตายของนายกั้นมา <laughs> ฮ่าหลบพับไม้เฉยไม่ได้เพื่อน vecna เข้าเซิร์ฟหลักแล้วมาพร้อมกับ skin ใหม่ที่โคตรจะเท่มากๆจริงๆมันก็มีหลาย skin มากๆกันนะกระเป๋าผมแทบจะฉีกแล้วเอาไว้รีวิวทีหลังแล้วกันแล้วพี่แกก็ได้ buff มาค่อนข้างดีเดียวด้วยหลักจะเป็นลด cooldown ทุก skill ลงจาก50วิเหลือแค่38วิเองทำให้เราใช้เวทได้ต่อเนื่องมากๆและจะทำการลดการออกท่าละ skill ลงแทบจะทุก skill เลยให้เวลาเราใช้ skill เราจะติดหนืดน้อยลงมากๆด้วยในเซิร์ฟ test ผมคิดว่า skill หลักของตัวนี้จะเป็น skill เรียกผีไปทำ damage แต่จริงๆ skill นั้นน่ะมันแก้ทางง่ายมากคือแค่นั่งหลบก็หลบได้สบายๆเลยแต่ skill หากินของตัวนี้เนี่ยจะเป็น skill กั้นไม้กับยกไม้เนาะที่จะให้เซอร์เวอร์สุดๆแล้วก็วนยากมากๆและจะยิ่งเก่งขึ้นอีกถ้าเกิดเราใช้ add-on คู่นี้นั่นคือแหวนทรจิตกับแหวนอาคมด้วยแหวนทรจิตเนี่ยจะทำให้เวลาเราใช้ skill ยกไม้อะ มันจะยกไม้มากๆคือแทบจะยกแล้วหวดได้ทันทีเลยอะ แล้วก็แหวนอาคมเนี่ยจำการลด cooldown ของทุก skill ลง 5 วิถือว่าแจ่มมากๆเลยนะโอเคแล้วก็ในส่วน perk เนี่ยจะเป็นกั้นเครื่องต้นเกมแล้วก็ตีของตก combo กับประสานถักทอด้วย perk ประสานถักทอเนี่ยจะทำการเผยออร่าของเซอร์ในระยะ 12 เมตรของ item ที่หล่นอยู่แล้วก็เกิดเซอร์เก็บ item ขึ้นมาเขาจะติดไม่รู้ตัวเป็นเวลา 30 วิเลยอันนี้ก็ได้ buff ขึ้นมาจากเซิร์ฟ test นะคือในเซิร์ฟ test อ่ะมันจะเผยออร่าแค่ในระยะ 8 เมตรเองอ่ะอันนี้คือ buff มาเป็น 12 เมตรคือเผยออร่าได้แบบขี้โกงมากๆกันแหละแล้วก็สุดท้ายจะเป็นสับของลงเกมนี่เองเนาะโอเคก็จะมีตามนี้ดูในเกมกันดีกว่าป่ะแล้วก็ดูคลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับร้านโฮลิไสตัวแทนจำหน่ายหูฟังที่เทพที่สุดสั่งซื้อง่ายจัดส่งไวเลือกได้เลยไม่ว่าจะเล่นเกมหรือฟังเพลงหูฟังบลูทูธหรือ wireless ก็มีครบถ้วนทุกสไตล์และอย่าลืมโค้ดพี่ยินรับส่วนลด100 บาทเมื่อซื้อครบ 2,000 บาทนะครับ จริงไอ้ปล่อยมันไวนี่ไม่น่าใช่น่าจะเป็นแค่ไอ้ตัวบอลอะเคลื่อนไหวเร็วขึ้นอันนี้อะไรนะ ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนที่โมลิครั้งเดียวตายอะ ไอ้แขวนหนึ่งแล้วโมลิได้เลยอะอันนั้นคือโดนด่าแหลกนะคูณแต้ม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 โมลิมาอย่างเงี้ยคือโดนด่าพ่อนะเชื่อป่ะ <laughs> แล้วยิ่งเราเล่นแบบขี้เหี้ยคือแบบแขวนหนึ่งแล้วโมลิเลยเรียงตัวอย่างเงี้ยแล้วเราได้แต้มเยอะคนเดียวเซอร์ที่เหลือคือแบบแต้มน้อยน้อยหมดเลยอย่างเงี้ยคือ <laughs> โคตรแย่ พุ่งไปเลยอ้อย อยู่ที่คนหนึ่ง มิสเตอร์โอลิมปัส เอ้ยโดนด้วยโอ้โหหวังเพิ่งได้ว่ะ balance ปะเนี่ยโอเคไม่ใช่ โอเคสลับนี่รอละ <laughs> มันไม่ได้ เรียบเลยโอ้โห skill หัวโหลกหวังพึ่งได้ว่ะ ปกติไม่เคยจะหวังพึ่งอะไรกับมันได้ โอ้โหอยู่นี่หมด แล้วเขาไม่ดิ้นด้วยน่ะ โอเคต้องดิ้นแล้วดิ เฮ้ยดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ บอกปะเอ้ยวางของเฉย เขาไม่โอ้โหกำลังจะบอกเขาไม่ดิ้นแต่แรกกันอะ แล้วหลุดไว้ไว โอเค ดูไปเนี่ย ยกมาตามมาเลย <laughs> อยากชอบ โอ้โหไม้นี้รอบวนยาวยาว เฮ้ยใครวะเนี่ยได้ยินเสียงโอเคอะไรคนนี้ก็ได้เหมือนกัน ปล่อยไปก่อนเอาคนนี้ละกัน ระยะการโจมตีเราโคตรไกลมีดเรายาว เหมือนมีดเวทมนต์ทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะป่ะพี่ไม่ผมมันเก่งขึ้นนิดนึง การใช้ skill อะไรก็ไวขึ้นเล่นง่ายขึ้นแต่ไอ skill โครงกระดูกอะวางพึ่งไม่ได้เหมือนเดิม เพราะว่ามัน แบบมันเซอร์ย่อหลบได้อะสังเกตว่าเนี่ยหลบโคตรง่าย เนี่ยถ้าเกิดเซอร์รู้จัก skill นะมันจะแค่ย่อหลบ อ้าวเอาไม่ย่อละไอ้กำลังจะโชว์ว่าคือมันย่อหลบได้ เอ้าอยู่ตรงนั้นเฉยไปเลยอ้าย เดี๋ยวอย่าติดโอ้โหเสียเวลาไปเยอะเลยเนี่ย โอเค ได้อยู่ เราไปอ้ายไปโยกหลบไปกันเมื่อกี้คิดอย่างนี้จริงนะเอ้า โยกมา เอาหัวเราะอะไรอะ <laughs> แล้วเป็นตี้นี่ไม่ค่อยโยกหลบเลยวะ เล่นกันแบบประหลาดประหลาด แขวนเลยคิดดัน เหาะเลย เหาะอีกรอบหนึ่งไปอ้าย เอาแล้วที่ใครเนี่ย โอ้โห skill cooldown ย่างนาน เอ้าเจอเฉยตายากไปเนี่ย โอเคไม่ใช่ เหมือนเขาจะช่วยเพื่อนไปแล้วปะแทงหลังไม่น่ามี ชิบหายผิดคน เอ้าคุณได้มือ vecna เฉย เอา skill อะไรดี ไอ้นี่แกปะย่อหลบได้ปะ สลับ skill ไปเลย ข้างในมีไม้อยู่ พับดิไอ้พับ โอ้โหไม่ยอมพับด้วย พับบอกพับก็ล็อกเลยอะไม่พับก็ล็อกอะเอามา เขาก็ล็อกเลยก็ดันโคตรที่ไอ้นะเห็น skill ยกไม้ครั้งแรกนึกว่าจะเป็นมือทุบไม้ ถ้าเกิดเราใส่ add-on แดงอะ add-on แดงมันจะทุบไม้ให้ครับผมปั่นอยู่ไหม โอ้โหไม่มีใครปั่น เฮ้ยนี่เจอแล้วครับผม ไอ้ perk ที่ว่าเห็นคนอยู่ใกล้ๆของที่หล่นอยู่อะเทพจริงครับผมเทพมาก แม่งโคตรชอบเลยอะ อ้าวเราโดนคนหลังเฉยอะไรวะน่ะมาพังก่อนแล้วกันนะ โอ้โหดูดิมันเห็นว่าล่าแบบเป็นวอร์ดอะ คือมันเป็นวอร์ดให้เราจริงจะเอ๋เพื่อน ใช้ skill มา ตุ๊บๆมา นี่โดนหมด มองหลังนี่จะยากไปเนี่ย ในความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่าตัวละครนี้มัน แลดูง้างเกี่ยวกับชาวบ้านชาวช่องเขาอะไม่รู้ดิผมคิดกันจริงๆนะมันแลดูง้างไกลกว่าตัวอื่นสัก 10% อะ ไปเลย อ่ะนี่ไงเห็นปะ ไอ เซตที่ว่าเห็นออร่าคนอยู่ใกล้ๆของหล่นอยู่ที่เทพจริงอะ คือเซอร์ไม่ได้ใช้ของพอแถมของที่วางตรงพื้นนี่คือแบบ เป็นบอร์ดให้เราอีกอะสุดยอดมากอะ ไปไปเลยอ้าย โบะโอ้โหไม่โดน อ่ะจุด skill รอก่อน เตะไอ้ วางไว้ของนะเป็นวอร์ดไว้เนี่ยตรงเครื่องเนี่ย นี่ บิดเบือนก็ไม่ช่วยอะไรจริงมันเผยเราตลอดเวลาแล้วเรามีของแทบทุกที่เลยประมาณนั้น นี่เห็นปะ <laughs> ไม่โคตรสุดจริง เหาะมาอ้าย เราจะซ้ำคนนี้ดีกว่า ให้แบบตายไปทุกคนยกไม้มา <laughs> โคตรชอบ skill มันมันมากอะเอาบล็อกเพื่อนก่อนด้วยแล้วคนอยู่บนเสาจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วยังจะแบบ ยังจะมีน้ำใจพับป้าอ้ายไม้น่ะ โอ้โหไม่ยอมพับด้วย โดนหน่อย <laughs> คือถ้าเกิดเป็นจังหวะที่ไม่ได้ตั้งตัวมันสุดยอดจริงนะโอเคโมลี่มา เรื่องราวของใจจบลงตรงนี้แล้ว บอกเลยสุดยอด บอกเลยโคตรมันตัวเนี้ย เบลียตาย แล้วก็ไอ้ไหนนะเมื่อกี้ฮิวอยู่ไหนนะเมื่อกี้เห็นได้แบบ อ่ะนี่ เต้ กดตีมา ตียากตีเย็น เอาไปไหน ไอ้ย่อหลบโอ้โหโคตรเท่ ล็อกไม้มา <laughs> มันเป็นจังหวะซิทคอมมากอะ โอ้โหตายยากก่อนด้วย โคตรตรึง เอ๊ะใครตัวนั้นวะน่ะเอาคนนู้นดีกว่า เอาคนนู้นดีกว่า ตุ๊บตุ๊บมา ตุ๊บตุ๊บมา <laughs> โอ้โหไม่เคยเล่นตัวไหนแล้วมันแบบ เข้าตัวพวกนี้มาก่อนเลยอะ เอาวะเอาวะเอ้ยโอ้โหไลท์ปัดเปรียว skill เรากำลังมาผม ไป <laughs> skill กระโหลกไม่ขายดีจัดอะ ตอนแรกก็บอกมันไม่ต้องไปหวังพึ่งมัน เพราะเซอร์มันหลบง่ายแต่ถ้าเกิดเราปล่อยในจังหวะที่เซอร์ไม่ได้ตั้งตัวมันสุดยอดมากเลยนะ เรียบร้อย vecna ในระดับเวกเกอร์ไหมอ่ะผมว่าพอๆกันตอนนี้นะเรื่อง skill ยกไม้มันเนี่ยถ้าเกิดไม่ nerf ถ้าเกิดมันยังยกไม้ไวอย่างนี้ ถ้าเกิดมันยังแบบ โอ้โหดูดิมีบอร์ดอะ ถ้าเกิดมันยังแบบยกไม้ได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยมันสุดยอดมาก นี่ไงอ้ายโอ้โหเหาะมันกับผี โอ้โหแล้วไอ้ perk นี่ก็โกงจริง perk เนี่ย perk ของ item ward เนี่ย item ของเหยอล่าเนี่ยโคตรชอบ คือใครเดินมั่วๆนี่คือแบบโดนอ่ะแล้วโซนนี้คือดูดิ item กี่อันอ่ะ <laughs> โคตรอยากชอบ โอเคเจอหลุมละ ผมจำตำแหน่งหลุมไม่ได้จริงตอนนี้สนุกจริงตอนนี้หนุกมากโอ้โหแล้วดูเขาใส่อะไรกันมา <laughs> หูแต่เราใส่โบลี่มาโอเค โอ้โหแล้วออกด่านโรงพยาบาลซะด้วยรอบนี้ โอ้โหนี่อะไรโดน mimic กัดหัวจะเริ่มเกมเลยเหรอโอ้โหนี่เชื่อไหมว่าตอน เนี่ยผมเพิ่งลงไลฟ์มาแล้วก็มาอัดคลิปต่อเลยคืออยากได้ footage เพิ่มไง รู้สึกมันตอนแรกมันไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ก็เลยมาอัดต่อสักนิดนึงก็ยังดีโอ้โหนี่ไงเห็นรอยแบบ รอยน้องเนียอื้อเลย โอ้โหนี่ไง ปล่อย skill นำร่องมาเจอเฉย สุดยอดมาก ว่า skill อะไรนะ skill กลมๆวะน่ะคือผมว่าเอามาเช็คคนได้แบบ โอเคมากนะ เอา skill ไหนต่อดิ โอเคมันมี skill ยกไม้อยู่นะ มีคนโดน mimic แล้ว <laughs> ยกไม้สวนเลยอ่ะคือแบบมันไล่ต่อเนื่องมากอ่ะ เรียบร้อยเข้าหัวไปก่อนแล้วทำไมคนนั้นโดน mimic กัดหัวตลอดเวลาเลยวะเนี่ย แขวนมาฮุกขาวยังไงก็ไม่รู้แล้วนี่รอยใครวะเนี่ย เอ้าคนนี้ วางไว้ของกันน่ะโอเค ของเซอร์ตกไปแล้วนะตอนนี้เราก็มีวอร์ดในการแบบ หาเซอร์แบบง่ายๆแหละเอ้ยเอาว่ะดูดิ บอกแล้วตอนเนี้ย skill กะโหลกอ่ะมันหวังพึ่งอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่าเกิดเซอร์รู้จัก skill เราอ่ะ เขาก็จะแบบ พับมา พอไม่ได้เขาก็จะย่อส่วนไปเลยอย่างเงี้ย คือมันหลบง่ายมากนะ skill ของพึ่งได้ก็มีแค่กั้นไม้หรือยกไม้แค่นั้นแหละ โอเคข้อที่2แล้วผมก็ยังไม่ได้ใช้ตกกับเขาสักทีนึง ไม่รู้ว่าเครื่องนี้มีคนปั่นต่อไหมโอเคขอมาเช็คดูก่อนโอเคไม่เจอใครเลย โอ้โหช่วยกันเฉยโอ้โหเราอ้อมมาอย่างไกลโอเคเรายิงตรงนี้ คือระยะของไอ้ skill กลมๆเนี่ยมันไม่ได้แบบใกล้ๆนะมันไกลมากเลยผมดูดิ คือแทบจะขอบ map เลยอ่ะเฮ้ยมันฮิวเลยเหรอจริงปะเนี่ย ยังโคตรสุดเลยอ่ะพับไปไอ้พับปะเอาวะ เอาวะไอ้ ยกมาเอ้ยมันแค่กันเฉยๆก็ได้อยู่ คือถ้าเกิดใครมาเชิงรอตรงไม้บอกเลยว่า ล้มแน่นอนอ่ะโอ้โหอ้อนี่เฉยเอ้ยติดจนได้เครื่องนั้น โอเคไม่ห่อละว่าอย่างนี้ก็น่าจะโอเคอยู่แต่ไอ้ วันนี้ ข้างหลังมีไม้อยู่แต่เขาไม่น่าจะถึงแล้วผมเอ้ยโดดตู้เฉย โดดตู้นี่แหงหลังไปเนี่ยเพราะว่าเขาเพิ่งลงฮุกมา เรียบร้อย ใช่หลังมันเนื้อมาเหลือแค่4 วิก็ ว่าก็โอเคอยู่ก็ไม่ได้มากเลยโอ้โหนี่4 วิจริงวะเนี่ยทำไมรู้สึกว่ามันแบบนานนาน โอ้โหไอฉีกไปไหน โอ้โหโดดกลับด้วยอย่างสุดยอดเอาอะไรในคนนี้ก็ได้มาไหนๆคนนี้ก็ถือของมาแบบมาล่อเราละ ตีเป็นวอร์ดไว้ก่อนก็เปลี่ยนคนมากเลยมากเนาะก็ไม่น่าจะมีอะไรเสียหายมากเท่าไหร่ โดนปะโอ้โหโดนนี่เท่เกินอะโอเค ถือ skill ยกไม้รอไว้ครับผม โอ้โหแล้วเขาฉีกมานี่ อันนี้คือมั่นใจในการเล่นตัวเองแล้วหรือว่าไงโอเคกั้นไม้ไว้ไม่ให้เล่น ฉีกปะโอ้โหเครื่องหลังก็จะติดด้วยน่ะ ผมติดเล่นมากไม่ได้นะบอกเลยว่ามีโอกาสแพ้สูงมากเขาเซอร์ตอนนี้เขาก็แบบ ค่อนข้างเก๋ากันแบบหนักมากตายยากไหมตาย เอาไม่มีแล้วเมื่อกี้เสียงแจ้งเตือนอะไรวะเนี่ยอ๋อมีคนได้มือ vecna มาแล้วโอ้โห item เลิศจัดโอ้โหตะขอขาวผมไม่ได้ใช้แล้ว มันชอบไปเกิด ขอบแบบอะไม่ได้ใช้จริง ดูดิโดนเครื่องนี้ติดอะ มานี่ โอเคปล่อยคู่ๆไว้ก่อนเผื่อโดน โอ้โหโอเคทำให้เซอร์เสียจังหวะในการชูแล้วกันนะไอ้ skill กระโหลกเนี่ยเพราะว่าเซอร์มันต้องย่อหลบอะถ้าเกิดเขาไม่อยากโดนอะ พุ่งไป โดนปะเนี่ยว่าถึงแบบสบายๆอยู่ มาดิแล้วตรงนี้มี มาเพื่อนตอนนี้ไม้อยู่ บอกเลยว่าไม้เนี่ยคือความตายของนายกั้นมา <laughs> ฮ่าหลบพับไม้เฉยไม่ได้เพื่อน โอ้โหเครื่องติดรัวๆเลยเราไม่ใช่ตะขอขาว เนี่ยเพิ่งมาใช้เอาตอนเนี้ยคือแบบครั้งแรกเลยอะโอเคปล่อย skill กลมๆนี่ไปเผื่อโดน ผมรอ warp แล้วฮะนั่นไงเห็นออร่าจนได้อ้าวแล้วเจอคนนี้เฉย มาเพื่อนขอ ฟาดหลังก่อนทีนึง เอ้าแล้วเขาโดดตู้เฉยอะไรวะเนี่ยเอ้า โอ้โหลูกนี้ตีทิ้งไปเพราะว่าเห็นคนอยู่เนี่ยโอ้โหมาเก็บของกองคืนด้วย อันนี้คือหวงของเลยหรือว่ายังไงเอาไอ้ หวงของเหลือก็ต้องโดนไปก่อนไม่ทันละปะฮุกนี้ก็ไก่เอาเรื่องอยู่นะอย่าหลุดเป็นพอโอเคได้อยู่ คนนี้ ไม่รู้ว่ามีแทงหลังไหมแต่อุ้มเลยละกันผมลืมเอาโมลิมาเหรอเอามาแล้วนี่อ๋อแต่คนนี้ยังไม่ตาย ไม่ขึ้นให้โมลีเฉยอย่างแย่จัด โอเคก็ปล่อยไปโดนป้าอย่างนี้ โบเฮ้ยโดนเฉย โอเคผมว่าแขวนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยตามว่าตอนนี้เกมค่อนข้างเอียงเราค่อนข้างสูงเอาปล่อยตาย อดโมลีเฉยโอเคเรา warp ใส่เลย แต่ละคนที่บอกเลยอย่างโคตรมันเอาละใครฉีกไปนู่นวะเนี่ยเราตามเราเรื่องคนนี้มาก่อนเหมือนจะเป็นน้องเคสเดนสันนะครับผม เอาว่ะออกมาทางนี้เอ้าโอ้โหอยู่ดีก็เจอกันกลาง map ไอ้ตายยากสวนเฉย <laughs> อย่างโคตรเท่เฮ้ยเมื่อกี้เห็นออร่าของใครนะ น้องเซเบิลแป๊บๆอยู่คือเมื่อกี้เขาเดินเฉียดกับ item ที่เราตีตกไว้อะเฮ้ยได้เสียงคนเจ็บ ใกล้มาก นี่แกเซเบิลอยู่นี่ ข้างในมีไม้อยู่นะเขาไม่ตายยากปะมองหลังเนี่ยตายยากชัวร์ป้าบนี่บอกแล้ว ก็แขวนละกันหลังจากนี้คือถ้าเกิดเราตีคลมก็น่าจะถึงแก่กรรมแล้วครับผม เอ้าโอ้โหเจอเฉย ตอนแรกก็ไม่เจอแล้วน่ะโอเคไอ้ โยกไม้มา <laughs> เพื่ออะไรเนี่ย โอเคได้ไปได้ตีด้วยค่อนข้างแจบจัด ลองดักเขาดิเผื่อโดน โอ้โหโดนเฉยผมกำลังจะอ้าปากพูดเลยว่าตานี่ผมขึ้น skill กระโหลกไม่ได้เลยอะ โอเคได้มางี้ก็โอเคอยู่ โอเคมูลิเลยละกัน ควงคนดูเราแบบ พาสาวไป เที่ยว รถจริงๆโอ้โหติดแดงแน่นอนชาโบลีนี้มาเนียมาเรามาจบตานี้กันดีกว่าเถอะมันค่อนข้างจะยืดเยื้อเกินไปละ ขอฟาดหลัง ก่อนทีนึงได้ป่ะ โอ้โหมันคนนี้มันเก่งจังอะคนเนี้ย มันโยนโหลด skill เราแบบโคตรตึงแต่ยากป่ะโอเค แต่ยากตึงๆแต่ผมอ่านดีไงกำลังจะบอกไม่เจอตำแหน่งคนนั้นโอเคเราปล่อย skill กลมๆนี่มา ถ้าเกิดสแกนก็ตุ๊บๆแค่นั้น แต่รอยหายตรงนี้โอเคไม่เห็นเลยครับผม <laughs> ตีป่ะ ล็อกไม้ป่ะไม่ให้พับ <laughs> ตัวกระตุกด้วยนะเมื่อกี้เหมือนเขาพยายามจะพับไม้อะแต่ไม่ทันแล้วครับผมไม้ข้างๆก็มีไม้บนตายยาก โคตรเท่มาโมลิเลยโอ้โหโดนเซนเซอร์ตึงๆผมจะเดินหล่อๆมาโชว์ skin โดนห้องสมุดบังเฉยตอนนี้ก็พอได้อยู่ ไปเซเบิล ลงไปแบบหมอลำซิ่งมาน้องเนียนี่ก็อีกคนนึง เลิกเล่นสักที <laughs> ชอบเสียงภาคมากมันดูกระซิบกระซานแบบหน้าเกรงขาวมากอะ โอเคตอนนี้สวยมากไม่โดนเซ็นเซอร์ เมะโอเคเรียบร้อยตอนนี้อย่างโคตรมันโอเคก็เป็นไงบ้างสำหรับการเล่น vecna แล้วก็รีวิว skin ใหม่ไปในตัวเนาะก็หวังว่าจะสนุกกันเนาะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจผมได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ